ผมอยากให้พี่อั๋นยิงมุกจีบสาวให้หนึ่งมุกครับ
เฮ้ยถ้าพี่อั๋นทำมุกจีบสาวได้เก่ง
ถ้าพี่อั๋นทำมุกจีบสาวน้องคนนี้ชื่ออะไรครับ ชื่อไมค์ถ้าน้องไมค์ติดใจพี่อั๋นพี่เบิร์ดไม่ต้องเสียสักบาทครับพี่เบิร์ดไม่ต้องเสียสักบาทครับสี่ร้อยเก้าสิบเก้าร้อยเก้าสิบเก้าร้อยเก้าสิบรองเท้าสามพันเก้าเก้าสี่ร้อยเก้าสิบสี่ร้อยเก้าสิบสองสองเก้าสิบเสื้อสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดพันเก้า
ถูกไหม วันว่างๆไอ้พวกสกุลหมา สวัสดีครับผมเบิร์ดวันว่างๆนะครับวันนี้นะครับผมได้พาพี่อั๋นนะครับหรือว่านายอั๋นนะครับจาก อี พี ที่แล้วเนาะที่ไปถ่ายกับพี่อั๋นเอ่ออะไรวะกาฬสินธุ์เสื้อผ้าพี่อั๋นอาจจะไม่ค่อยมีเนาะวันนี้ผมได้คุยกับพี่เติ้ลวัยรุ่นบางแสนนะครับเดี๋ยววันนี้จะมาจัดทรงนะครับให้ พี่อั๋นกาฬสินธุ์สวยขนาดไหนเต็มระบบขนาดไหนอย่าไปดูกันเลย อ่ะเติ้ลสวัสดีพี่ครับผม
อ้าวสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
วัน
ดูดิ
เอาให้หน่อย
อันก็ทีเนาะ
ครับผมจัดทรงให้หน่อยว่าเห็นมาร้านพี่เติ้ลต้องบอกว่าผมมาทุกรอบพี่เติ้ลก็จัดจะจัดทรงให้คนนู้นคนนี้เยอะแยะ
ดีสวัสดีครับ ครับ ครับ
อ่าสภาพสารรูปอย่างนี้
เอาแบบว่าทรง A A ดูดีมีคลาสแล้วก็
อ่า
street แนว street แบบใส่ผ้าใบ
อ๋อจัดสองทรง
จัดสองทรงเลย
ต้องบอกกับน้องๆก่อนว่าเห็นถ่ายกับพี่อั๋นสองสองคลิปสามคลิปแล้วก็คือสงสารแกก็อย่าให้พี่เติ้ลวัยรุ่นบางแสนก็คลิปนี้ขอสาระหน่อยนะก็สงสารแกเนาะก็ถามว่ามีต่างคนต่างช่วยกันก็โปรโมทร้านให้พี่เติ้ลวัยรุ่นบางแสนด้วยถ้าใครอยากจะมาก็เติ้ลวัยรุ่นบางแสนแล้วก็
ได้เงา
อันนี้เสื้อผ้าก็จะจะให้พี่จัดทรงให้ดูว่าพี่อั๋นน่ะสภาพอย่างนี้สารรูปอย่างนี้ทรงไหนถึงจะสวยสำหรับเขานะครับก็ช่วยๆกันไปนะครับน้องๆว่าผมไปถ่ายคลิปก็แบ่งปันความสุขกันก็วันนี้มาช่วยให้พี่อั๋นแต่งหล่อๆหน่อย
เดี๋ยวจัดให้เลยครับ อันนี้เดี๋ยว ดูไปเลย
ลองเลยก็ได้
เสื้อพี่อั๋นเข้ามาหรือเปล่าครับพี่
ไม่รู้เสื้อที่ร้านเตรียมไว้แล้ว
เขา เขาเขาไม่กลับเอากลับแล้วครับ
เอาเป็นนี่แล้วกัน
เสื้อไซส์อะไรพี่
น่าน่าจะประมาณไซส์ M นะครับพี่ตัวนี้
อันนี้ต้องบอกว่าเดี๋ยวก็คือคือจัดทรงให้แกก็ก็คือให้แกกลับไปบ้านเลยนะเอ้ยคลิปนี้นี่นี่นี่หมีนี่นี่ดีกว่าเดี๋ยว
อันนี้
อันนี้ดีกว่าที่ผมถ่าย
ใช่ใช่ล้านวิวเอาไปห้าพัน
ล้านวิวห้าพันบาทโอ้โหขอบคุณน้องๆมากเลยคอย support นะได้ประมาณสองคลิปแล้วหนึ่งหมื่นบาทนะอันนี้ตัวนี้เฮ้ยเข้ากับเขาอยู่นะเขาพี่ชอบเสื้อสีนี้ปะ
ครับ โอเคจัดไป ได้ไหมเอาได้ไหม
นี่อันนี้คอลเลคชันไหนแค่นี้เหรอตัวนี้เหรอ
โอเค
อ่ะเดี๋ยวพี่เอาไปไปจัดทรงข้างในก่อน
ไปจัดตรงให้หน่อยเสื้อกางเกงพอเนาะรองเท้าเดี๋ยว
รองเท้ากระเป๋าไหมวะ
กระเป๋ากระเป๋ามี
กระเป๋ามีครับพี่
อันนี้ทรงอะไรอันนี้ทรง A หรือ street ก่อน
เอา A เอา A A
ครับ
อันนี้ A ใช่ป่ะ A
A มีคลาส A A A คลาส
A B ครับอ๋อเข้าไปใส่เข้าไปเข้าไปเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนเกงก่อนนะพี่เปลี่ยนเกงแล้วก็
A คลาส อ่ะเดี๋ยวหารองเท้าให้
แล้วเดี๋ยวมาดูหารองเท้าหากระเป๋านะครับพี่
เดี๋ยวรอดูพี่อั๋นกาฬสินธุ์ว่า
จะหา หารองเท้าหากระเป๋าให้เขาก่อนนะ
ออกมาเป็นยังไง
อันนี้พี่ก็มีด้วยเนี่ย
มีครับ
เออตัวนี้สวย ต้องบอกว่า วันนี้เดี๋ยวพี่เติ้ลวัยรุ่นบางแสนเดี๋ยวจัดทรงให้อั๋นกาฬสินธุ์นะครับก็คลิปนี้ก็อย่าผมจะลง YouTube ตัดนะครับตัดเป็นช็อตๆไปแล้วก็เอาสนุกใส่เอฟเฟกต์ไปอาจจะไม่มีตลกนะก็แบ่งๆปันนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
ครับ
subscribe กดกระดิ่งนะครับที่จะดูคลิปใหม่ๆนะครับก็ขอบคุณมากนะครับสวัสดีนะครับปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับรวยๆเฮงๆทุกคนนะครับก็ขอบคุณมาก
จบแล้วเนี่ย
อย่าปิดคลิปเลยนะ
ยังไม่ได้ออกมาเลยรอแต่งตัวรออ่านแต่งตัวก่อนว่าเราจัดทรงให้ขนาดไหน ดูครับ
โอ้โหเหี้ยได้แล้วไปไปใส่เสื้อข้างนอกเสียเวลาไปใส่เสื้อข้างนอกเสียเวลาเสียเวลา เสียเวลา เสียเวลา
ตบกูทำไมอ่ะ
สาวๆคนไหนนะต้องบอกกับพี่อั๋นโสดใช่ไหม
สดไหมครับสด
อันนี้คือใส่สามารถใส่กลับบ้านกาฬสินธุ์บ้านเกิดได้เลย
ได้เลยครับได้เลย
ใส่เสื้อบ้านเกิดกาฬสินธุ์กลับบ้านได้เลยโอ้โหคนรองเท้าแรงแฟบฟอบ
รองเท้าครับ ฟิตฟอบฟิตฟอบ
ดิฟฟอบอุ้ยอุ้ยอันนี้คือทรงอะไร
ตรงเอเอมีคาร์นี่แหละ
ทรงเอ ทรงเอครับ
อ่าสะพายกระเป๋าหน่อย
เออเดี๋ยวลองดูดิน้องๆลองคอมเมนต์ดูนะครับทรงอันนี้นี่ลองคอมเมนต์ดูว่าทรงอันนี้ทรงที่หนึ่งนะครับผมไม่เคยเห็นลุคของอันอันกาฬสินธุ์ทรงนี้นะ
เป็นไง เอาเรื่องเอาเรื่อง หันหลังหน่อยครับหันหลังหันหลังหันหลัง
อันหลังหน่อยอันหลังหน่อย
เฮ้ยเอาเรื่อง
เรื่องเอาเรื่องวะ
เนาะเฮ้ยเอาเรื่องเอาเรื่อง ผมว่าทรงนี้ได้นะพี่แล้วไม่แพงไม่แพง
ทรงนี้อันนี้ทรงที่หนึ่งอันนี้อันนี้ราคาประมาณเท่าไหร่พี่ตัวนี้
เสื้อสี่ร้อยเก้าสิบเกงเก้าร้อยเก้าสิบ
อ่ากระเป๋า
กระเป๋าเก้าร้อยเก้าสิบรองเท้า สามพันเก้าสิบ
อ๋อทั้งหมดทั้งหมดรวมเท่าไหร่พี่
ก็ เกือบหมื่น
เกือบหมื่น
เอาไหม
อันนี้หนึ่งตัวผมขอสองชุดนะ
ได้
แต่อันนี้ราคาเท่าไหร่นะ
ห้าพันห้าร้อยครับ
ห้าพันห้าร้อยมีทอนปะไม่มีแล้ว
ก็ห้าพันห้าลดแล้วอ่ะห้าพันห้าถ้วน
ห้าพันห้าลดแล้วอ่ะอันนี้อันนี้อันนี้ทรง A A แบบมีคัส
เอมีคาร์
A มีคัส
ต่อไปเอา street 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 เนี่ยผมจะเล่นแบบ
วอร์ม
เล่นวอร์มให้หน่อย
ต้องบอกนะทุกคนนะน้องๆนะไม่เคยเห็นอั๋นกาฬสินธุ์แต่งตัว ลุคนี้นะเอ้ย
อ่ะวอร์ม
วอร์มอ่ะเดี๋ยวนี้ไว้ก่อน
วอร์มแล้วก็เสื้อ
อันนี้ต้องเกี่ยวกับกระเป๋าย่อแยกกันว่าพี่หรือกระเป๋านี่รวมไปเลย
ไอ้ตัวใหญ่กระเป๋า street ไม่ต้องใช้กระเป๋า
ชุดนี้ต้อง อ๋อไม่ต้องใช้กระเป๋าใช่ป่ะ
อ่ากระเป๋าแค่เสื้อกางเกงรองเท้า
อ๋อ
อ่ะรองเท้า
รองเท้าอ๋อรองเท้าเปลี่ยนใหม่รองเท้าเอาออกไว้พี่เดี๋ยวชุดนี้เก็บไว้
เอา เปลี่ยนนิดนึง เอาวอร์มไปหนึ่งตัวเนาะ
เอาง่ายๆผมให้งบอั๋นกาฬสินธุ์นะครับมาร้านพี่เติ้ลวัยรุ่นบางแสนหนึ่งหมื่นบาท
ครับ
เนาะไอชุดนี้ผมไม่รู้เท่าไหร่นะแต่ผมของงบแค่ไม่เกินหนึ่งหมื่นบาท
ได้ครับ
เนาะ
ไม่ไม่แต่อันนี้มันต้อง over over นิดนึง
oversize เหรอ
อันนี้เป็นเทสกายนี่
อุ้ย เอ็กซ์ แอล ใหญ่เลยนะเนี่ย
ไม่มัน over ให้อยู่
ใช่เหรอ
ใช่ลองไปใส่ดู
อ่ะเดี๋ยวพี่ลองเอาไปเข้าข้างในเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวมาเอารองเท้าด้วยกระเป๋า
อันนี้เป็นทรงเลยนะพี่จะใส่ทรง
ทรง street
street
street ไม่ต้องใช้กระเป๋าครับ
แต่เมื่อกี้ทรง A
เมื่อกี้ทรง A มีคาร์ดหน่อย
อันนี้ก็สวยนะเห็นปะนี่ก็สวยผมก็ผมก็ใส่อยู่อันนี้คอลเลคชันใหม่นะที่ทำมา
นี่ก็สวย ใหม่ล่าสุดเลยครับ
ต้องบอกว่าทำไมว่าทำไมร้านเนี่ยอ๋อมาถ่ายแบบเอ่อมาขอพี่เติ้ลถ่ายตั้งแต่แบบไม่มีลูกค้าแล้วไม่ต้องมีวุ่นวายเวลาถ่ายอะไรก็ถ่ายอันนี้แบบเป็นคลิปที่แบบสาระมากเลยเงียบมากเลยสงสารพี่อ่านเขาพี่อ่านจะได้แบบเอ่อของดีๆจะได้ดูดีแบบเออคนจะได้ไม่มองเขาแบบเออนี้พอได้ถ้าใครรู้จักผมหรือว่าใครที่แบบลงมาอยู่ข้างล่างผมก็จะช่วยขึ้นมานะครับ
เงียบทำไม ดูดีอ่า ครับ
ดึงเศร้าเลยนะ
คือต้องบอกว่า
ดึงดึงดึงเพลงเศร้าหน่อยดึงเพลงเศร้าให้กูหน่อย
มีพี่เบิร์ดเนี่ยก็เลยมีทุกวันนี้เบิร์ดนี่นักปั้นมือทอง
ใช่ใช่ เฮ้ย ใช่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 
บอกเลยไม่มีเบิร์ดนี่
เข้ามาเข้ามา
ไม่มีกูอะไร
ไป ไม่มีกูไม่มึง อ่ะใส่ดิจะรอที่อะไรอ่ะเฮ้ยได้อยู่นะน้องคอมเมนต์มานะครับกับทรง A กับ street นะครับ
เอารองเท้าใส่หน่อย
เอออ่ะใส่รองเท้า รองเท้าใส่รองเท้า ใส่ถุงเท้าดิสัตว์เอ้ย
ใส่รองเท้าใส่รองเท้า
ตบหัวนะตบจริงๆว่ะแต่แกชอบนะชอบคนตบหัวนะแต่กูก็ไม่รู้ไงแต่ไม่รู้ถ้าตบกูคืนกูสวยไหมอันชอบป่ะพี่อันถ้าเอาที่นะเอาที่เป็นความชอบนะถ้าพี่ชอบอย่าซื้อให้ถ้าพี่ไม่ชอบไม่ซื้อ
ใส่รองเท้าหน่อย
เฮ้ย เฮ้ยลุคนี้แกมาว่ะ
อันนี้มันแบบว่าแนว street แบบมันจะธรรมดาธรรมดา
อ่ะต้องถามราคาพี่เติ้ล
เสื้อตัวนี้
งบอยู่ประมาณหมื่น
สี่ร้อยเก้าสิบครับ
สี่ร้อยเก้าสิบ
กางเกงสองพันสองเก้าสิบเสื้อสี่ร้อยเก้าสิบ
สองพันสอง รองเท้า
รองเท้าจะอยู่เท่าไหร่วะคู่นี้ เจ็ดพันเก้า
ฮะ
เจ็ดพันเก้าครับ
หกพันเก้า
หกพันเก้าอ่ะ
เอาแต่รองเท้าอย่างเดียวก่อนได้ไหม
อันนี้ก็เก้าพันหกเซตนี้เก้าพันหกครับ
เก้าพันหกมีลดอะไรไหมปะไม่มี
ก็เก้าพันหกถ้วน
เก้าพันหกทวนกับเมื่อกี้เท่าไหร่
ห้าพันห้า
ห้าพัน โอ้ยเฮียตั้งงบไว้หมื่นหนึ่งอ่ะต้องถามย้อนก่อนที่จะเอานะถามว่าพี่อั๋นพอใจกับชุดนี้ไหมถ้าพอใจอย่าซื้อให้ถ้าไม่พอใจก็เปลี่ยน
พี่พอใจไหมล่ะ
ก็ถ้าคุณพอใจผมก็พอใจผมมอบสิ่งดีๆให้คุณไงต้องบอกก่อนว่าเราไปทำคอนเทนต์แบบเถื่อนๆแล้วเราก็มามุมน่ารักน่ารักปิ๊งปิ๊งหน่อยนะ
ให้ของขวัญปีใหม่
ให้ของขวัญปีใหม่ดีกว่าเพราะวัยรุ่นออปชั่นนะครับสวยไหมเอาความพอใจของพี่พี่ว่าโอเคไหมชุดเมื่อกี้ทรง A กับอ่า street อันไหนจะเปรี้ยวกันลองคอมเมนต์ดูนะก็ใครชอบคลิปนี้ก็เหมือนเดิมฝากกดไลค์กดแชร์กด
อันไหนดีกว่า
subscribe แล้วก็อย่าลืมไปติดตามนะอั๋นกาฬสินธุ์แล้วก็ขอบคุณนะเติ้ลวัยรุ่นบางแสนนะอยากขึ้นเพจขึ้น Facebook ให้แล้วก็ YouTube ให้แล้วก็ TikTok ให้เนาะ YouTube มีป่ะพี่มีป่ะ
ไม่ได้เล่นแล้ว
อ๋อมี TikTok กับ Facebook แล้วก็เพจเนาะอยากขึ้นให้เนาะผมก็คิดซะว่าอ่ะผมเสียเงิน แปดพัน ผมก็ขอสปอนพี่เติ้ลเพื่อจะซื้อของให้พี่อั๋นกาฬสินธุ์นะก็มอบสิ่งดีให้พี่อั๋นกาฬสินธุ์นะครับก็ขอบคุณมากนะครับร้านนี้ก็เป็นสปอนให้ก็คือไม่อยากขอเยอะเดี๋ยวจะหาว่าเฮ้ยทำไมขอขอต้องขอต้องขอล็อกแรกอะไรนี่อะไรขอเพลงได้ปะขอเพลงให้เขาเต้นได้ปะ
ครับ เฮ้ย ได้ครับ เพลงละหนึ่งเพลงครับเดี๋ยวผมมีของขวัญผมติดตามพี่อั๋นมานาน
หนึ่งเพลง เฮ้ย
ผมอยากให้พี่อั๋นยิงมุกจีบสาวให้หนึ่งมุกครับ
เฮ้ย มีผู้หญิงเหรอ
ใช่ครับเดี๋ยวมีสาวเดินผ่านพี่อั๋นขอยิงมุกจีบสาวหนึ่งมุก
ใช่เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีปะวะ
มีมีเนี่ยผู้หญิงอ้าวน้องน้อง
อ้าว
น้อง
โอ้พอดีเลยมามามามุกจีบสาว
น้อง รบกวนหน่อยครับน้องนี่ลูกค้าเราลูกค้าเรา
ถ้าจีบสาวดีผมเอาอย่างเงี้ยฟังก่อนนะถ้าพี่อั๋นทำมุกจีบสาวได้เก่งเดี๋ยวพี่เติ้ลให้ของฟรีๆไปเลย
ถ้าพี่อั๋น
ผมไม่เสียเงินนะ
ถ้าพี่อั๋นทำมุกจีบสาวน้องคนนี้ชื่ออะไรครับ ชื่อไมค์ถ้าน้องไมค์ติดใจพี่อั๋นพี่เบิร์ดไม่ต้องเสียสักบาทครับพี่เบิร์ดไม่ต้องเสียสักบาทครับสี่ร้อยเก้าสิบเก้าร้อยเก้าสิบเก้าร้อยเก้าสิบรองเท้าสามพันเก้าสิบสี่ร้อยเก้าสิบครับ
คุณไม้ สี่ร้อยเก้าสิบ
สองพันสองเก้าสิบเสื้อสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดพันเก้า
สองพันสอง ฮะมุกอะไรก็ได้ทำให้แบบมุกจีบสาวอ่ะอ่ะ
ยังไงก็ได้ น้องไม้ติด
อยู่ใกล้ๆดิที่มันจะไปกลัวเขาคงไม่ได้ไกลต้องถามน้องไม้ก่อนผ่านไม่ผ่านด้วยนะ
อ่ะได้อันนี้จากใจนะอันนี้จากใจนะ
ขอสักขอสักสองขอสักสองมุกมุกเดียวมาจากนี้อ่ะ
สองมุก อ่ะ
พร้อมกล้องพร้อมพร้อมเริ่ม บอกก่อนมุกอะไรบอกกล้องเลย
มุกพาชวนไปเที่ยว ร้านอาหาร
ยาวนะ
ยาวแล้ว
ครับนี่ครับให้น้องไม้ติดใจเลย
คนไม่มีเงินคนหิวข้าว ผมจะ ออก
ได้ยินเสียงปะ
ไปนั่งกินเป็นเพื่อนผมไม่ต้องเสียเงินสักบาทนะครับผมจะช่วยคุณเพราะคุณหิวข้าวมาก
อ๋อหิวข้าว
ไม่มีเงินซื้อกิน ผมจะช่วยนั่งกินเป็นเพื่อนผมหน่อย
ท้อป่ะครับไม่ใช่พี่สองสามลูกค้ามาใหม่ท้อไหมท้อมุกจีบสาวกันไหมพี่ท้อไหมพี่ท้อไหมท้อนะผมก็ท้อเหมือนกันไอ้เหี้ยมุกเหี้ยเลยมึงเนี่ยมุกจีบสาวเนี่ยอ่ะมุกที่สองมา
เดี๋ยวเพิ่งอีกมุกหนึ่งผ่านไหมครับ
มุกมึงผ่านไหม
ยังไม่ผ่านโอ้โหให้กินใจหน่อยกินใจหน่อย
อ่ะมุกที่สอง
อีกมุกหนึ่ง
บอกบอกกล้องมุกอะไร
มุกที่สองมุกอะไรครับพี่
ขี่รถมอเตอร์ไซค์ล้ม
อ่ามุกขี่มอไซค์ล้ม
ขี่มอเตอร์ไซค์
ไปช่วยคุณ เดี๋ยวผมช่วยโทรพวกไอ้ หน่วยกู้ภัยมาช่วยเหลือคุณเพราะคุณบาดเจ็บคุณเดินไปไหนไม่ไม่ได้ เดี๋ยวถ้ามีอะไรก็เอาเบอร์โทรมาติดต่อผมนะวันหลังถ้าเกิดอีก ผมจะโทร มาเรียกปอเต็กปอเต็กตึงมาช่วยเหลือคุณ
ท้อไหมพี่ ไม่ใช่พี่ท้ออีกไหมครับมุก ท้อไหมพี่ ท้อนะ กู
อันนี้คือมุกจีบสาวนะครับ
กูสงสารลูกค้ามากท้อป่ะเฮ้ยมึงท้อป่ะ
มุก
ท้อเนาะ
ถ้าไม่ตาย
เนาะ
มีถ้าไม่ตายผม
เฮ้ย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 พี่พี่พี่
พี่รอถ้าไม่ตาย
ถ้าไม่ตาย
พี่
ลูกค้า
พี่ผมให้พี่ร่วมสนุกเลย
ร่วมสนุกเลย
พี่ผ่านพี่ตบมือเลยถ้าไม่ผ่านไม่ตบมืออันนี้คือมุกสุดท้าย
อ้าว อย่าเพิ่ง
สาวถือเอกสารถือเอกสารมาสาวออฟฟิศอ่ะสาวออฟฟิศถือเอกสารมาจีบยังไงครับ
จีบจีบอ่ะจีบจีบอ่ะคนนี้อ่ะ
อ่ะจีบ
จีบจีบอ่ะจีบลูกค้า
อ่ะ
จีบจีบจีบ
อ่ะเขาจีบหน่อย
ไม่ต้องอ่ะมาพูดอ่ะ
ถือเอกสารมาทำไงพี่ถ้าผ่านพี่ตบมือดัง
อ่า ผมไปเดี๋ยวคุณทำเอกสารหล่นนะ
ๆทำเอกสารหล่น
ผมจะเก็บเอกสารช่วยคุณ
ครับ
พอดี ยังไงก็ อย่าลืม โทรมาเล่นกับผมด้วยนะ
โอเค คลิปแต่มุกจีบสาวเอกสาร เป็นไงครับให้กี่บาทกี่คะแนนครับ
ให้กี่คะแนนพี่
วิ่ง
ห้าเต็มเท่าไหร่
ครับเต็มเท่าไหร่ครับ
เต็มยี่ใช่ไหม
เต็มยี่ให้ห้า
โอเคโอเคอ่ะโอเคครับขอบคุณครับพี่ร่วมสนุกโอเคครับ
โอเคครับลูกค้าก็มึนไปด้วยอ่ะ
พี่อ่านครับขอบคุณพี่อ่านครับสำหรับจีบสาวเอาไปใช้ได้น้องๆ
ก็ ได้ก็ขอบคุณมากครับมุกสนามก็ขอบคุณมากนะครับคุณไม้นะครับน้องไม้นะครับขอบคุณมากนะครับที่ร่วมสนุกนะครับขอบคุณมากนะวันหลังจะไปจีบใครนะไอสัตว์ไอเขาลูกขายมุกเหี้ยเลย มึงต้องบอกว่าเอ้ยเฮ้ยเธอแขนเป็นฟอ ขอเป็นแฟนเออไอ้เหี้ยมุกอย่างงี้มุกเหี้ยอะไรไข่กระสาใครสอนมึงนะ
มันเป็นสูตร
อายเขาบอกว่ากูถามจริง มึงอายใจป่ะว่ามุกเอกสารมุกเอกสารกับมุกมอไซค์ล้มเหรอ แล้วก็มุกอะไรอีกมุกแรกนะ
มุกร้านอาหาร
มุกร้านอาหารผู้หญิงเขามีตังค์เขาก็ซื้อแดกได้ไม่ต้องมาหิวข้าวมุกเหี้ยอะไรมุกหิวข้าว
ตอบแทนเราไงมันก็ได้
มึงดูลูกค้าที่เข้ามาใหม่เนี่ยเขาท้อมึงแล้วเนี่ยตอนเนี้ย เนี่ยเห็นปะแล้วท้อป่ะ ท้อเนี่ยท้อไอ้นี่ท้อยักหน้าแล้วท้อเนี่ยอ่ะโอเคนะครับต้องไม่พูดเยอะเจ็บคอนะครับขอบขอบคุณมากนะครับคุณอั๋นร่วมสนุกแล้วขอบคุณนะครับพี่เติ้ลวัยรุ่นบางแสนนะครับเดี๋ยวผมจะตัดลง YouTube ฮาๆสนุกสนุกนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนะครับที่จะได้ดูคลิปใหม่ๆนะครับก็อย่าลืมไปติดตามนะครับเติ้ลวัยรุ่นบางแสนแล้วก็เพจเติ้ลวัยรุ่นบางแสนแล้วก็พี่อั๋นกาฬสินธุ์นะครับก็มีเฟซกับมีเพจเอ่อมี YouTube แต่เขาไม่เล่น
อืมครับ
TikTok นะต้องบอกก่อนนะครับคุณอั๋นกาฬสินธุ์นะ
ครับ
ใช่ไหมครับอ่ะพูดพูดอ่าฝากอะไรถึงน้องๆ
ใช่ครับ
เอฟ ซี ในช่องผมหน่อยบางทีผมลง TikTok
ยังไงก็ฝากติดตามหน่อยนะครับผมกับกับช่อง YouTube ผมนะครับ คนกาฬสินธุ์อรัญพุทธาแร่ครับใน YouTube นะครับแล้วก็เฟซผมอรัญพุทธาแร่ครับ
อ่าโอเคอ่าในในในช่องผมอ่ะส่วนมากจะเป็นคนอีสานก็มี อ่าขอภาษาไทยเมื่อกี้เสร็จแล้วขอภาษาอีสานบอกน้องๆอีสานอีสาน
ครับฝากน้องๆ เอฟ ซี ของไอ้อันนี้นะครับของพี่เบิร์ดนะครับฝากติดตาม
ไม่ใช่ฝากช่องมึงดิที่จะฝากทำไมช่องกูอ่ะกูมีช่องกูอยู่แล้ว
ครับฝาก ติดตามช่องผมนะครับช่องคนกาฬสินธุ์อรัญพุทธาแร่ครับใน YouTube ครับ นะครับกับ Facebook ครับ
เว้ยพอแล้วปิดคลิปแค่นี้ let's go
ไอ้สัตว์ไอ้พวกสถุนหมา